การวางแผนสุขภาพระยะยาว เป็นคำถามในปัจจุบันที่ฮอตฮิตมากนะฮะ แต่ว่าเท่าไหร่เนี่ยระยะยาวของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ แล้วเบี้ยขนาดไหนหรือว่าประกันแบบไหนเนี่ยที่เราควรจะรู้คลิปนี้มีคำตอบครับ
Wealth and Health Channel ข้อมูลการเงินและสุขภาพที่น่าสนใจ ในมุมมองที่น่ามอง
สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ Wealth and Health Channel นะครับฮะวันนี้มาในหัวข้อ Long Term Healthcare อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเอ๊ะการวางแผนสุขภาพระยะยาวเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะพอนะฮะคำว่าตลอดชีวิตเนี่ยคือเท่าไหร่วันนี้คุณยันมามีอะไรมาแชร์บ้างครับ
ครับ
ฮะ
นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ในเรื่องของประกันสุขภาพนะครับในยุคนี้เป็นเรื่องที่คนเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมาก
ใช่ใช่โห
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราจะไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาเลือกแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะไปเข้ารักษาแบบของรัฐใช่ไหมครับ
อื ม
หรือจะเป็นสวัสดิการของตัวเอง
โอ้โหนะครับ
นะครับจริงๆถามว่าสวัสดิการของรัฐเนี่ยก็อาจจะเพียงพอสำหรับการรักษาบางแบบ
ใช่ใช่ครับ
แต่การรักษาทางเลือกนะครับของเราเนี่ยเราย่อมอยากมีทางเลือกมากกว่า1ทางอยู่แล้ว
อืมใช่ครับ
นะครับ คือไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลรัฐบาลไม่ดีนะครับ มันดีนะครับ แต่ว่ามันต้องรอคิวแต่
ผมมีข่าวอันนึงมาให้นะฮะเขาบอกว่าโหคนจนเตรียมจองวัดนะครับโรงพยาบาลรัฐเตียงเต็มครับคุณเดียนมา
ครับผม ครับผม
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับเพราะว่าก็
โอ้โห ครับฮะ
มีจำกัดนะฮะโรงพยาบาลรัฐมีจำกัด แล้วก็คนป่วยก็มีเยอะนะครับ ก็ต้องไปแย่งกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นทางเลือกเนาะในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ การที่เราเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็มีการจ่ายเงิน2ประเภท
โอ้โห
แบบแรกคือจ่ายเงินเองถูกไหมครับ ถ้าเรามีเงินอยู่แล้วนะครับเราก็เรียกว่าถ้าในภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า
อืมครับ ครับ
self insure ใช่ครับ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งที่ปัจจุบันเราพบเห็นมากๆเลยนะครับ
ได้เรื่อยๆ
ก็คือว่าเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะครับ แต่เราไม่ต้องควักเงินจ่ายนะครับ แต่เราให้ตัวประกันสุขภาพเนี่ยเป็นคนจ่าย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่กำลังเพิ่มขึ้นในมากเลยนะครับ
โอเค
ซึ่งมันจะมีข้อมูลนะครับของทาง Swiss Re นะครับ ก็เป็นบริษัทประกันของสวิสเนี่ยเขาออกมาสัมภาษณ์นะครับคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในหลายๆประเทศนะครับว่า
อืมครับ น่าสนใจมาก
พอหลังจากเกิดโควิดแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยให้ความสำคัญกับประกันสุขภาพและประกันอื่นๆยังไงนะครับ
ครับ
เขาบอกว่า 51% นะครับของคนที่ทำแบบสอบถามเนี้ยให้ความสำคัญกับประกันสุขภาพมากขึ้น
โอ้โหแปลว่ามีความสนใจมากขึ้นเยอะเลยแหละนะฮะอืม
ใช่นะครับเนาะแล้วโดยที่อีกประมาณ 40% เนี่ยก็คือให้ความสำคัญในเรื่องของประกันโรคร้ายแรงและประกันชีวิต
อืม
นะครับแต่สุขภาพเนี่ยจะเป็นตัวนำเลย นะครับแล้วก็แนวโน้มนะครับของคนที่ได้รับการติดต่อจากบริษัทประกันในช่วงนี้นะครับก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นถึง 62% ด้วย
โอเค
นะครับเพราะว่าแน่นอนมีความกลัวในเรื่องของโรคมากขึ้นเนาะแล้วก็
นะครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้โรคต่างๆที่เราทั้งรู้แล้วก็ไม่รู้เนี่ยอีกมากมายนะฮะ
ใช่ ใช่ คือไม่ใช่เป็นเฉพาะโควิดเราคงไม่ซื้อประกันเฉพาะโควิดแหละก็ในเมื่อ มันมีเรื่องราวของโรคมาแบบนี้เขาก็กลัวกันหมดเขาก็ต้องป้องกันตัวเองทั้งหมดทั้งในเรื่องของป้องกันสุขภาพไม่ให้ป่วยใช่ไหมฮะวิธีหนึ่งอีกอันนึงก็คือว่า
อืม ครับ
ในเมื่อถ้าป่วยแล้วก็ต้องป้องกันว่าเงินที่ออกจากกระเป๋าเนี่ยต้อง control ได้ด้วย
โอ้ไม่ใช่ว่าหายปุ๊บป่วยต่อเลยนะฮะ
ใช่ นะครับ
เครียดต่อนะฮะ
แล้วก็ค้นพบว่านะครับในคนที่เขามีการ research เนี่ยพบว่า 30% เนี่ยบอกว่าประกันพอแล้ว
แปลว่าทำประกันไว้อย่างดีแล้วแหละครอบคลุมความเสี่ยงอันนั้นแล้วนะครับ
30% แต่
ครับ
70% ก็แปลว่า
ยังไม่พอ
ยังไม่พอใช่ไหมฮะ
<laughs> โอเค
แล้วก็ 76% เนี่ยค้นพบว่าประกันเนี่ยช่วยลดภาระทางการเงินของเขาได้
อืมครับ
นะครับเพราะว่าในเมื่อมีเกิดเหตุเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลมาเนี่ยคือประกันเนี่ยเราจะรับรู้แล้วว่าเราต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่เราจะ control ค่าใช้จ่ายได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ซื้อประกันเนี่ยเรา
ครับ ครับ
control ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าป่วยแต่ละครั้งเราใช้เงินเท่าไหร่
โอเค
นะครับเนาะ
โอ้น่าสนใจมากนะครับ
นะฮะโอเค
แปลว่าทั้ง2เทรนด์นั้นเนี่ยนะฮะมันจะสอดคล้องกันว่าเอ๊ะคนเนี่ยให้ความใส่ใจเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยมากยิ่งขึ้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะ วันนี้เราก็เลยเอาสถิติมาแชร์นิดนึงว่ามีคนที่ทำในระบบประกันสุขภาพในประเทศไทยเนี่ยที่มีระบบประกันสุขภาพส่วนตัวเนี่ย
อืม ครับ
จากคนไทยนะประมาณ70ล้านคนเนี่ยมีประกันสุขภาพส่วนตัวเนี่ยเพียงแค่10ล้านคนเท่านั้นเองครับคุณเห็นไหมนะฮะ
อ่า โอ้ คือน้อยมากนะ10 ล้านคนถ้าถือว่า
ใช่ใช่ครับ 10ล้านคนที่มีทางเลือกมากกว่าโรงพยาบาลรัฐอะ
นะ 10 จาก70
ครับ
นะครับเนาะเป็นโอกาสอยู่นะฮะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีประกันสุขภาพออกมาเยอะนะครับ
แล้วใน10 เนี่ยคือมีแล้วตามสถิติที่บอกเนี่ยคืออีก70อะที่มีเนี่ยไม่พอด้วยนะ
ใช่ อืม ใช่ใช่คือถ้าเกิดว่ามี 10เนี่ยอาจจะไม่พอนะบางคนมีแบบประกันอ๋อมีประกันเหมาจ่ายอยู่100,000อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าโรงพยาบาลบางทีเป็นท้องเสียบางทีผ่าไส้ติ่งก็เกินแล้วนะฮะ100,000
นะฮะโอ้โหมันน่าสนใจอันนี้ ครับ <laughs> อาจจะทำไว้ตอนนั้นเนี่ยพอแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่พอแล้ว
นะฮะ ใช่ตอนนี้อาจจะไม่พอก็ได้ครับ
เอ๊ะทำไมต้องวางแผนประกันสุขภาพตลอดชีวิตด้วยฮะนะครับ
ครับผมเพราะว่าจริงๆผมว่าคือประกันสุขภาพเนี่ยจะวางแผนปีเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราจะบอกว่าเอ้ยปีนี้เราจะวางแผนเราอาจจะมีวางแผนเราวางแผนจะป่วยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะ
มันไม่ได้ถูกไหม
นะครับ
มันเราไม่รู้ว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง วางแผนให้มันยาวๆให้มันตลอดชีวิตนะครับแล้วยิ่งอายุมากเนี่ยก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะเข้าโรงพยาบาลหรือป่วยก็มากขึ้นนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยของ
อืม
การวางแผนประกันสุขภาพตลอดชีวิตเนี่ยจริงๆเราเอามาแชร์สักประมาณ 3-4 เรื่องแล้วกันนะฮะเรื่องแรกเนี่ยให้นิยามของคำว่าตลอดชีวิตเนี่ย
ครับผม
ของคุณเนี่ยจริงๆณปัจจุบันเนี่ยถ้าวางแผนตลอดชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
มันคือต้องประมาณเท่าไหร่ดี
อ๋อเพราะว่าคำว่าตลอดชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ครับโอ้โห
บางคนก็บอกว่า99บางคนบอก100กว่าไปเลย
โอ้ยผมเห็นเจอบางคนบอก 60ขอแบบพอแล้วนะฮะ
90บางคนบอก 100 บางคนบอก60 พอแล้วนะฮะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะตลอดชีวิตไม่เหมือนกัน
นะครับและอันที่2เนี่ยปัจจัยที่วางแผนสุขภาพนะฮะ
อ่ะ อืม
ต้องมีผลประโยชน์ครอบคลุมเนี่ยค่ารักษาทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็เบี้ยโครงการเนี่ยเป็นมิตรนะครับแล้วก็ไม่ยกเลิกสัญญาในระหว่างทางนะครับ
อ่า อ๋อคือเราในเรื่องของตัวประกันก็ต้องดูหลักๆก็คือส่วนใหญ่ก็คือดู 3 เรื่องเนาะในเรื่องของผลประโยชน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องคุ้มครองเบี้ยประกันจับต้องได้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็อันที่ 3 ก็คือว่า
ให้มองถึงอนาคตด้วย
มองอนาคตเขาจะไม่ยกเลิกเราอะทีนี้เราไปดูข้อแรกก่อนนะครับว่าในเรื่องของตลอดชีพเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยคนไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอายุสักเท่าไหร่ดีเราจะได้วางแผนกันถูกนะครับก็บอกว่าคนไทยเนี่ย
อื มฮะ
มีอายุไขเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 4.4 เดือนต่อปีนะครับ
แต่ว่าทุกปีเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้น 4.4 เดือนนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็นะครับในปี 2504 เนี่ย คนไทยอายุเฉลี่ย 55 ปีนะครับปี
อืม
59 นะครับอายุเฉลี่ย 75 ปีนะครับ
อืมครับ
เนาะแล้วเขาก็คาดการณ์นะครับว่าคนไทยที่เกิดในปี 2559 เนี่ยจะมีอายุยืนถึง 80-98 ปี
โอ้โหแปลว่าต่อไปเนี่ยวิวัฒนาการที่มันดีขึ้นเนี่ยนะฮะอายุเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
นะครับ ใช่ครับเนาะคืออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรฮะแต่ต้องมีเงินและมีประกันที่คุ้มครองเราถึงตอนที่เราจะอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตบอกจุดด้อยในประกันสุขภาพฉบับเก่าๆก่อนแล้วกันเนาะอายุรับประกันส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เกินแค่ประมาณ
ครับ
60-65 นะครับเพราะ
60 เขาไม่ค่อยรับแล้ว
ใช่ฮะเพราะต้องเข้าใจว่าแต่ก่อนเนี่ยคนมีอายุไขเท่านั้นแหละนะฮะ
ในอดีต ครับ
แล้วก็ไม่สามารถต่อถึงได้ถึงอายุ 99 ด้วย
ครับเพราะว่าอย่างในอดีตประกันที่เราอาจจะเคยซื้อนะครับเราลองไปดูนะครับสัญญาอาจจะถึงแค่70อาจจะถึงแค่80ก็ได้
แล้วก็ไม่รับต่อแล้ว
นะครับแปลว่าสมมุติว่าถ้าเราอายุเกิน80เนี่ยเราแปลว่าเราไม่สามารถใช้ประกันสุขภาพฉบับที่เราซื้อมาได้แล้วแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีถึง99แล้วในประเทศไทย
ถัดไปนะฮะผลประโยชน์ครอบคลุมเนี่ยต้องครอบคลุมค่ารักษาเนี่ยทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตครับคุณเย็นแม่
ครับก็เราก็ต้องมาวางแผนไม่ใช่ว่าดูแค่ปีนี้แล้วตอบโจทย์แต่ก็ต้องดูว่าในอนาคตมันตอบโจทย์หรือเปล่า
อ
ทีนี้เรามาดูกันดีกืว่าว่า
ม อันนี้จากสถิติจากไหนนะฮะ
ใน ใช่ครับสถิตินะครับจากของสหรัฐนะครับของ JP Morgan นะครับเขาก็มีการทำสำรวจออกมานะครับว่าในค่าใช้จ่ายที่เกิดจากในเรื่องของ healthcare หรือเรื่องของสุขภาพนะครับจะเพิ่มขึ้นเนี่ยโดยเฉลี่ย 4.8% ต่อปี
ปีละ 4.8%
ใช่ครับอันนี้เป็นข้อมูลในอดีตนะฮะ
โอ้โห ฮะ
ตั้งแต่ปี 1982 ถึงปี 2018 นะครับเพิ่มขึ้น 4.8% แต่แน่นอนว่า
4.8%โอเค
ปีนี้ไม่ใช่ 2018 แล้วนะครับ
ครับ
<laughs> ปีนี้ 2021 มองไปในอนาคตเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นปีละ
อืม
6% ครับผมคุณโยง
เครียดเข้าไปใหญ่นะฮะ
นะฮะบอกว่าเงิน
เฉพาะค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ใช่ค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นปีละ 6% แต่เงินเดือนหรือเงินเฟ้อเนี่ย
ขึ้น
โตไม่ถึง 6% นะครับ
ขึ้นไม่ทันแน่นอนนะครับแล้วค่ารักษาพยาบาลในอนาคตเนี่ยจริงๆจะเป็นเท่าไหร่ดีอะคุณเยันมา
ใช่ครับจะเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องมาดูนะครับจริงๆมีวิธีการคำนวณง่ายๆ
โอเค
นะครับเรียกว่ากฎ 72 นะครับก็คือจะเป็นกฎที่เอา
อืมครับ
เอา 72 เนี่ยหารด้วยอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเท่ากับจำนวนปีที่เงินก้อนนั้นเนี่ยจะ
ครับ
double เป็นเท่าตัว
อ๋ออะไรก็ตามเอา72ตั้งและหารด้วยจำนวนนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าจะเพิ่มเป็น2เท่าอีกกี่ปี
ใช่ ใช่นะครับอ่ะ
นะฮะโอเค
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าค่ารักษาเราจะเพิ่มเป็น2เท่าในอีกกี่ปีก็เอา
ครับ
72 ตั้งหารด้วย6
เมื่อกี้คือค่ารักษาพยาบาลเราเพิ่มขึ้นมา 6% ต่อปีเอา 72ตั้งหารด้วย 6ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ ครับผม
แปลว่าอีกกี่ปีฮะ
12 ปีค่ารักษาเราจะเพิ่มเป็นเท่าตัว
หมายความว่าถ้าสมมติว่าผมป่วยตอนเนี้ยผมใช้เงินรักษา 100,000 บาท
ครับผม
อีก12ปีข้างหน้าเนี่ยผมต้องใช้เงิน 200,000 บาทในการรักษาแทน
ใช่ครับ น่ากลัวมากแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราคงไม่ได้บอกว่าเราจะมาวางแผนแค่12ปีใช่ไหมครับ
โอเค โอเคเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เราอยู่ดีนะครับ
ใช่ไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเราผมขอยกตัวอย่างอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับว่าอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนที่อาจจะซื้อประกันสุขภาพเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเราซื้อสัก 500,000 ละกันนะครับเพราะว่าโรคหลายๆอย่างเนี่ยก็น่าจะ cover แล้วถูกไหมครับ
ครอบคลุม 500,000 บาทต่อครั้งนะครับ
ครอบคลุมละ 500,000 บาทน่าจะครอบคลุมในเรื่องของการผ่าตัด
อืมครับ
อะไรหลายๆอย่างได้นะครับแต่ทีนี้เรามาดูกันครับว่าจำนวนค่ารักษา 500,000 บาทเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็น มหาศาลยังไงนะครับอ่ะผมลองดูสัก40ปีแล้วกันนะครับ
อื
ว่าสมมุติว่าปัจจุบันเนี้ยฮะ
ม ครับ
เราใช้เงิน 500,000 บาทในการรักษาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วในอีก40ปีข้างหน้าในวัยที่เราจะต้องมาใช้ประกันสุขภาพเยอะๆจริงๆเนี่ย มันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ
40ปีก็เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลเนาะเพราะว่ามันก็ในอนาคตยาวๆจริงๆอ่ะนะฮะ
ใช่ครับ สมมุติว่าคุณอายุ30ในวันนี้
อ่า
อีก40ปีข้างหน้าคุณจะอายุ70 แปลว่าค่ารักษา
การสุขภาพเหมือนกัน
500,000 บาทเนี่ย
อีก40ปีจะเป็นเท่าไหร่ฮะ
อีก 40ปีจะกลายเป็น5ล้าน
5 ล้านบาทโอ้โห
<laughs> ครับผม
นะฮะ
<laughs> ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าคุณเตรียมไว้ 500,000 อาจจะไม่พอใช่ไหมครับในยุคในอนาคตเนี่ยคุณใช้เป็น5ล้านได้นะครับหรือวงเงินของประกันก็ตาม
ครับ โอเคนะครับ อืม
วงเงิน 500,000 ก็ไม่พอแล้วอาจจะต้องเป็นวงเงิน5ล้าน
แต่ว่าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่า500,000เนี่ยพอเนี่ยในอนาคตเนี่ยต้องหาแบบอะไรที่มันครอบคลุมถึงสัก5ล้านแหละเออถูกไหมฮะ
นะครับ เมื่อกี้พูดถึงค่ารักษาใช่ไหม
ครับ
อันนี้ผมให้ไปดูค่าห้องนิดนึงแล้วกันนะครับค่าห้องพักโรงพยาบาล
อืม อันนี้คือถ้าสมมุติเราเตรียมค่ารักษาไว้แล้วเนี่ยโอเคหนึ่งเปลาะแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังไม่จบในตัวส่วนของประกันสุขภาพแหละ
นะครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ อย่างปี 2561 เนี่ยก็มีสำรวจมานะครับก็อย่างมีโรงพยาบาลชั้นนำโรงพยาบาลหนึ่งก็อยู่ตกอยู่ที่ห้องละ10,000ต่อคืน
ครับ อ
นี่ชั้นนำเลยนะระดับท็อปเลย
ื มครับครับครับ
นะครับแต่ปี 63เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 11,300 เพิ่มขึ้นมา
เขา
1,300 บาท
เขาเอาอะไรมาเพิ่มคะเนี่ย
ก็เขาอาจจะรีโนเวทห้องใหม่
ครับอ๋อโอเคโอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณ 6% ต่อปีนี่ค่าห้อง
หก
นะฮะ
6%กว่าๆต่อปีนะครับ
ใช่ใช่แต่บางโรงพยาบาลไม่ถึงบางโรงพยาบาลอาจจะประมาณ
อืม
7,200 เพิ่มมาเป็น 7,900 อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะครับ
บางครั้งเนี่ยค่ารักษาพอแล้วค่าห้องเนี่ยไม่พออีก
ใช่ใช่ ทีนี้ก็อาจจะมีอีกอันนึงที่เป็นสิ่งที่ โรคยอดนิยมอีกอันนึงก็คือในเรื่องของโรคหลอดเลือด
ครับ
นะครับโรคหลอดเลือดเนี่ยก็ โดยเฉลี่ยเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เส้นละนะฮะโรคการทำหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเส้นละประมาณ 200,000 ถึง 300,000
เส้นละ200,000 ถึง 300,000 นะครับ
สมมติเป็น4เส้น
ครับ
บอกผมขอทำเส้นหนึ่งก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับฮะเออนะครับต้องรักษาทีเดียวสี่เส้นนะครับ
<laughs> ไม่เอาไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็ต้ องรักษาทีเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยตัว
นะครับ
วงเงินของประกันก็มีผลอย่างมากที่ทำให้ช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านี้
สำคัญแหละสำคัญแหละ ทีเนี้ยถัดมาเนี่ยในหัวข้อถัดไปเนี่ยผมขออนุญาตสรุป pain point ที่เราแบบพูดกันมานิดนึงแล้วกันนะฮะหรือว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องประกันสุขภาพนะฮะ
ครับ อืมอืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเคยมีประกันสมัยก่อนแล้วนะฮะแต่ค่าห้องไม่พอฮะคุณยันมา
ครับ ใช่ผมเคยเห็นอยู่มีสมัยก่อนมีประกันแบบค่าห้อง800อย่างเงี้ย
ค่าห้อง 800
เอ้ยสมัยก่อนอาจจะเยอะนะ
อ่าโอเคโอเค
หรือค่าห้อง2,000เนี่ยสมัยก่อนนี่ผมว่าเยอะมาก
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ค่าห้อง2,000นี้ก็อาจจะเข้าโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพไม่ได้ละ
อันที่สองเนี่ยอยากเข้าโรงพยาบาลชั้นนำเนี่ย
อืม
ค่าห้องแพงแล้วก็ต้องกังวลค่าพวกส่วนเกินต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
ว่ายังไงดีนะครับ
ใช่เพราะว่าอย่างประกันสุขภาพสมัยก่อนเนี่ยเป็นแบบแยกค่าใช้จ่าย
อืม
คืออาจจะแยกเฉพาะแค่ค่าผ่าตัดแต่ค่าบริการค่ายาหรือนี่ไม่ได้รวม
อ่า โอเคนะครับ
ใช่ไหมฮะดังนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องหาประกันสุขภาพแบบไหนนะคุณยันมาช่วยสรุปให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืม โอเคนะครับจากที่เราดูข้อมูลมานะครับก็จริงๆแล้วสรุปออกมาได้4ข้อนะครับอันแรกเนี่ยคือว่าประกันสุขภาพเนี่ยต้องหาตัวที่มันคุ้มครองตลอดชีพได้จริงๆ
อืมตลอดชีพในที่เนี้ยเราพูดถึงว่า70-80เนี่ยไม่พอแล้วนะครับ
ใช่คือมันต่อคือสมมุติว่าคุณถ้าคุณไม่ทำอะไรผิดอ่ะคุณก็ต่อได้ถึง90 99ได้
อืม
อ่า
ประกันปัจจุบันประกันสุขภาพปัจจุบันเนี่ยสมควรจะให้ถึง99
อืม ใช่ตัวสูงสุดในตลาดที่ในประเทศไทยมีขายนะตอนนี้ก็คือ90ถัดมาก็คือว่าตัวประกันสุขภาพอีกอันหนึ่งก็คือก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นเหมาค่าใช้จ่ายจ่ายตามจริง
นะครับ โอเค
คือจ่ายตามวงเงินเลยสมมุติว่าค่าจะวงเงิน1ล้านก็1ล้าน5ล้านก็จ่ายเป็นอะไรก็5ล้านก็จ่ายให้หมด10 ล้านก็จ่ายให้หมด
นะฮะ อืม อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราน่าจะมองหากัน
อืมก็คือไม่แค่
นะครับ
fix แค่แบบค่าผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่เอาอะไรที่มันรวมๆไปเลยนะฮะอันนี้เป็น key concern ที่ 2ครับ
ไม่ฟิกละ ใช่รวมไปเลย นะครับ ใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า วงเงินที่เราหาเนี่ยก็ต้องดูว่าเพียงพอในปัจจุบันและอนาคตด้วย
อันนี้สำคัญมากผมว่าหลายคนเนี่ย
ใช่นะครับ ใช่
อาจจะให้พอแค่ปัจจุบันนะ
อ่า
อนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนไปทำแบบอื่นเนี่ยอาจจะทำไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ เนาะบอกปัจจุบันบอก 200,000 พอแล้ว 500,000 พอแล้วแต่ถ้าเรามาดูอย่างเงินเฟ้อที่เราบอกไป40ปีข้างหน้าก็ควรจะว่าอย่างน้อยผมว่า5ล้านเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
สำหรับในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วยนะ
ใช่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
ครับ
นะครับถัดมาเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว
โอเค
ค่าห้องพัก เดี๋ยวนี้มันจะมีประกันตัวที่คุ้มครองในเรื่องของค่าห้องพักเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้มาดูจำนวน เงินที่เราจ่ายค่าห้องพักแล้วเช่นค่าห้อง 2,000
โอ
ค่าห้อง 3,000 ค่าห้อง
้
5,000 ไม่ใช่ละเดี๋ยวนี้
เหมือนแบบประกันที่เหมือนไปยังไม่สุดอะนะฮะ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบประกันที่สามารถที่จะเข้าไปรักษาตัวในห้องพักเนี่ยได้โดยที่เป็นห้องพักห้องเดี่ยวมาตรฐานโรงพยาบาลไหนก็ได้
นะครับ อ๋อหมายความว่า
cover ไปตลอด
ณปัจจุบันเนี่ยมันมีประกันแบบที่ว่าค่าใช้จ่ายก็เหมาเหมาได้แล้วก็ปลดล็อกค่าห้องอีก
อืม ใช่ ปลดล็อกค่าห้อง
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนก็ตามที่สามารถเราเลือกได้
ใช่ อยากจะไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนอนห้องมาตรฐานก็ยังนอนได้
ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องค่าห้องแล้ว
โอ้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจ่ายเพิ่มเพราะเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมบอกเอ้ยมาที่นี่อยู่สมมุติว่าเราอยู่แถวนี้เราจะป่วยเราจะไปเข้าโรงพยาบาลที่ค่าโอ๊ยโอ๊ยโรงพยาบาลนี้ค่าห้องแพงจังเลยเดี๋ยวขอไปโรงพยาบาลไกลๆหน่อยค่าห้องจะได้ถูกๆมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะ
เออ ครับแต่ว่า4 concern เนี่ยก็คือคุ้มครองตลอดชีวิตนะครับเหมาจ่ายตามจริงนะฮะปัจจุบันและอนาคตก็สำคัญนะครับแล้วก็คำนวณถึงเรื่องค่าห้องด้วย
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับโอเค
เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะคือผมว่า4ข้อนี้จริงๆเราตอบโจทย์เรื่องประกันสุขภาพแล้วคุณหยง
จริงๆเราจบคลิปเท่านี้เลยนะฮะ
ตอบโจทย์จริงๆจบแค่นี้ก็ได้จบแค่นี้ก็ได้แต่มันมี
แต่เรามีแถมหน่อย
pain point ครับมันมี pain point
<laughs>
คือบอกว่าประกันสุขภาพมันก็ดีนะแต่พออายุมากแล้วอะครับเบี้ยมันแพง คือหลังเกษียณเนี่ยไม่มีรายได้กลัวจ่ายเบี้ยไม่ไหวเนี่ยผมว่าเป็น
อืม ครับ
key point สำคัญเลยนะที่คนส่วนใหญ่หรือลูกค้าเจอ
โอ้โหอันนี้ผมว่าเจอเป็นประจำแล้วก็เจอปกติเลยนะเพราะว่าประกันเนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะ
นะครับ ใช่ ใช่
ยิ่งอายุเยอะปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงยิ่งเยอะเบี้ยยิ่งแพง
อืม ใช่คือข้อดีของประกันคือ
นะฮะ
control เรารู้ไงว่าเราต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่แต่พอเห็นเบี้ยที่จ่ายหลังๆเนี่ย70เริ่มแบบเริ่มเครียดแล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่ายใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs> นะครับ
สุดท้ายแล้วมักจะเจอปัญหาที่ว่า70งั้นไม่จ่ายเบี้ยละกัน
เป็น self-insure แล้วกัน
นะ สุดท้ายแล้วก็ไปป่วยตอนนั้นแหละ ใช่ไหมฮะเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นแหละนะฮะทีนี้นะครับ
ยกตัวอย่างเบี้ยประกันสุขภาพมาสักอันหนึ่งแล้วกัน
ยกตัวอย่างแล้วกัน นี่ผมไปดูประกันสุขภาพตัวนี้ก็โอเคนะคือตัวที่เป็นตัวที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับดีมากเลยในตลาด
ตัวนี้เอา feature แล้วกัน feature ไม่มีอะไรนะ
นะครับก็คือเหมาจ่าย5ล้าน
ครับ
นะครับเป็นไร5ล้านคือค่ารักษา5ล้าน cover หมดค่าห้องเป็นห้องเดี่ยวมาตรฐานก็คือนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่จำกัดค่าห้อง
ครับ ไม่จำกัดค่าห้อง โอ้โห
ขอให้เป็นห้องเดี่ยวมาตรฐาน
ดีมาก
นะครับอันนี้แผน5ล้านนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มซื้อตอนอายุ35ปีนะครับ ถ้าเราในช่วงระยะเวลาที่เราทำงานเนี่ย35-65ใช่ไหมฮะเราต้องจ่ายเบี้ยประมาณ1ล้านบาท คือหมายถึงว่าในระยะที่เราทำงานนะ
อืม ก็คืออาจจะอายุ 35 เนี่ยอาจจะหลักหมื่นแต่ว่าพอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยนะฮะอายุประมาณ60เนี่ยก็อาจจะเกือบเกือบแตะเกือบเกือบแสน
เบี้ยรวม ปีละหลักหมื่นจนไปถึงใช่ เกือบแตะแสนละนะครับเนี่ยก็
โอเคนะ รวมกันเนี่ยคือ1ล้านบาท
ใช่วัยทำงานจ่ายอยู่ประมาณ1ล้านแต่วัยหลังเกษียณแล้วเนี่ยก็คือ65ถึง99เนี่ย
โอเคครับ ประกันที่เราบอกว่าต้องคุ้มครองต่อเนี่ยครับ
จะต้องใช่ใช่ ก็น่าจะต้องใช้เบี้ยอยู่ประมาณ5ล้าน
ฮะอะไรนะ
<laughs> นะครับใช่อันเนี้ยคือคนเห็นแบบนี้คนลูกค้าช็อกแบบคุณเลยเออ
นะครับ คือข้อมูลพวกนี้คือบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยเห็นก่อนไงไม่มีใครมานำเสนอ
ใช่ ใช่
เรื่องว่าแบบเอ๊ะที่บอกว่าประกันสุขภาพระยะยาวมันต้องเตรียมอะไรบ้าง
อันเนี้ยคือก็ต้องมาวางแผนเนาะนะครับว่าเอ้ยคือถ้าเราอยากมีประกันไปจนถึงอายุ 99 90 เนี่ยเราจะต้องมาวางแผนยังไงนะครับจริงๆมันก็มีวิธีการเลือกในการจ่ายเบี้ย2แบบด้วยกัน
โอเคนะครับ โอเคครับ
นะครับแบบแรกเนี่ยก็คือซื้อประกันสุขภาพพ่วงกับสัญญาประกันชีวิตตลอดชีพ
ครับ
นะครับคือสัญญาประกันชีวิตตลอดชีพเนี่ยอยู่ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยสุขภาพก็อยู่ถึงตรงนั้น
ครับ
นะครับข้อดีคือว่ามันจะจ่ายน้อยในวันแรกครับเพราะว่าเบี้ยประกันตลอดชีพเนี่ยตัวเราอาจจะไม่เลือกทุนประกันสูงนัก
อืม ครับ
อาจจะเลือกทุนประกันสัก 50,000 แสนหนึ่งก็ได้นะครับเนาะก็จ่ายน้อยในวันแรกแต่ว่าพอจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยเบี้ยมันจะเพิ่มตามอายุใช่ไหมฮะ
อืม
pain point ที่เราเจอเนี่ยก็คือว่าหลังเกษียณเนี่ยยังคงต้องจ่ายประกันชีวิตแล้วก็สุขภาพต่อ
อ๋อแต่ว่าในกรณีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาอยากวางแผนเรื่องอันนี้จริงๆเนี่ยก็คือซื้อประกันมาฉบับหนึ่งแหละ
นะฮะ อืม ครับ
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือเก็บเองเพื่อเป็นการจ่ายค่าเบี้ยในอนาคต
เออ จ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆใช่ถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่าเงินจ่ายไม่ไหวแล้วอันนี้อาจจะต้องมาคิดต่อว่าจะจ่ายต่อไหม
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะ
โอเคถ้าแบบแรกไม่ work อะทำยังไงฮะ
ถ้าแบบแรกไม่ work ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ อยากจะวางแผนล่วงหน้านะครับก็คือว่าเป็นการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยควบคู่กับการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตแบบ Unit Link นะครับหรือประกันชีวิตควบการลงทุนนั่นเอง
อืม ครับโอเค
นะครับ ก็คืออาจจะต้องเก็บเงินจ่ายเงินมากกว่าในช่วงแรกนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะเอาเงินเผื่อตรงนี้นะครับนำไปลงทุนในวัยที่เราหาเงินได้อยู่เราก็ต้องมาจัดพอร์ตลงทุนระยะยาวนะว่าจัดพอร์ตยังไงให้เงินนี้ก้อนนี้มันเติบโต
ครับ แล้วพอในช่วงที่เราไม่มีรายได้ปุ๊บเนี่ยให้พอร์ตก้อนนั้นเนี่ยนะครับมาจ่ายค่าการประกันสุขภาพก้อนนี้เองนะครับ
ใช่ ใช่ก็คือถอนเงินที่อยู่ในกองทุนรวมที่เราไปลงทุนมาเนี่ยถอนเงินออกมาจ่ายอัตโนมัติเพื่อมาจ่ายเบี้ยประกันหลังเกษียณ
จริงๆอันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวไว้ซีรีส์ถัดๆไปเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับ ใช่ใช่ ใช่จริงๆเราก็มีเรื่องของ Unit Link ที่เราอยากจะเอามาแชร์เยอะเลยก็จริงๆวันนี้นะฮะในเรื่องของตัวประกันสุขภาพเนี่ยก็น่าจะ cover ระดับหนึ่งแล้วเราอย่างน้อยเราได้วิธีการเลือกซื้อประกันสุขภาพที่ดีแล้ว
โอเคหนึ่งก็คือวิธีการเลือกซื้อเอ๊ะ
นะฮะ
budget เท่าไหร่ดีหรือว่าการเตรียมแผนทางการเงินเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปัจจุบันถึงอนาคตเนี่ยเท่าไหร่ดีหรือว่าสุขภาพตลอดชีวิตเนี่ยควรถึงอายุเท่าไหร่ดีครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับนะฮะวันนี้ผมหยงแล้วก็
ครับ ยันมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ